สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้พบกันในหัวข้ออัปเดตข่าวสารสำคัญประจำสัปดาห์นี้ และวิเคราะห์ในส่วนของกราฟคริปโตวันนี้จะมาพูดถึง ในส่วนของตัวเหรียญของตัว Bitkub ว่ามีมุมมองไอเดียในการเทรดอย่างไรรวมถึงอัปเดตสถานะคลื่นคร่าวๆด้วย นะครับหลังจากที่ผมได้อัปเดตไปในรอบก่อนราคาก็ ค่อนข้างเป็นไปตามแผนนะก็คือมาชนแนวต้านที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสที่จะย่อเนี่ยตรงนี้ราคาก็มาชน แล้วราคาก็ย่อนะย่อแล้วมันก็จะคล้ายๆกับเส้นสีส้มเนี่ยย่อแล้วไปต่อแต่จริงๆมองว่าจะถึงตรงนู้นก่อนแล้วค่อยลงแต่ไปไม่ถึงมันลงมาก่อนแล้วก็ลงมาที่โซนนะครับก่อนที่จะดีดขึ้นไปค่อนข้างแรงเลย นะครับ ก็ถือว่าอาจใช้ได้อยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของสัปดาห์นี้กันบ้าง แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามา พูดคุยเพิ่มเติมนะก็สามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของตัวรายละเอียด ตรงนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของตัว กลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะเป็นกลุ่มอัปเดตแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำใครที่สนใจอยากได้มุมมองการเทรดไอเดียในการเทรดต่างๆนะครับสถานะคลื่นอย่างเงี้ยลองทักเข้ามาสอบถามได้นะไม่มีค่าใช้จ่าย ลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับทางแอดมินดู นะครับในส่วนของใครที่สนใจอยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำด้วยเองก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทางโบรกเกอร์เน็ตนะครับก็เปิดแล้วจะได้เทรดสินค้าอะไรบ้างก็ทองคำนะครับหุ้นอเมริกานะครับดัชนีหุ้นยุโรปดัชนีหุ้นจีน นะครับรวมถึงคริปโตด้วยก็พอร์ตเดียวก็คือเทรดได้ค่อนข้างหลากหลายเลยใครที่สนใจอยากจะลองเทรดนะครับก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้ข้อดีก็คือฝากถอนค่อนข้างไวนะครับเน็ต 5-10 นาทีเงินก็เข้าพอร์ตแล้วอย่างช้าไม่เกิน1ชั่วโมง นะครับแล้วก็มีในเรื่องของฟรีระบบค่า swap แล้วก็มีตัวช่วยระบบป้องกัน stop out นะครับอันนี้ผมพูดรายละเอียดไปหลายคลิปแล้วใครสนใจอยากลองใช้ก็ ลงทะเบียนดูตรงนี้ได้ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับในส่วนของตัวข่าวสารวันนี้คืนนี้เนี่ยมีเรื่องของตัวเลขของเฟดด้วยนะครับว่าดูว่าเฟดเนี่ยจะส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ยกี่ครั้งนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่าสัปดาห์ ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็เมื่อวันจันทร์นะครับวันจันทร์ส่วนใหญ่เป็นวันหยุดนะครับทั้งจีนทั้งเกาหลีนี่หยุดนะครับ ตัวเลขที่สำคัญของวันจันทร์ไปดูว่ามีอะไรบ้าง หลักๆก็ไม่ได้มีตัวเลขอะไรสำคัญมากนะเพราะไม่มีตัวเลข ข่าว3ดาวเลย นะครับเป็นตัวเลขคาดการณ์ดัชนีของนิวยอร์กก็เติบโตขึ้นจากติดลบ นะครับส่วนวันอังคารก็ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับของจีนแล้วก็เกาหลีใต้นะครับ ตัวเลขที่สำคัญที่ประกาศออกมาก็จะมีนี่ครับ Core Retail นะครับก็คือดัชนีค้าปลีกพื้นฐานซึ่งตัวเลขเนี้ย ออกมาต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะแต่ว่าน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับก็ ของเดือนสิงหาคมส่งสัญญาณไปทิศทางของ ชะลอตัวหรือว่าเติบโตลดลงก็ มีแนวโน้มนะครับที่ เฟดนะครับอาจจะลดดอกเบี้ยแต่ในส่วนของยอดค้าปลีกนะครับ ถ้าเทียบเดือนต่อเดือนอันนี้โตขึ้นนะจากติดลบแต่ว่าลดลงจากครั้งก่อนอยู่ดี ครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ 1.1 นะครับครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะติดลบแต่อันนี้เป็นบวกได้ก็ คละกันไป นะครับ แล้วก็จะมี ของวันนี้นะครับวันนี้ช่วงค่ำ มีอะไรบ้างช่วงค่ำนะครับก็เดี๋ยวอีก7นาทีมีตัว CPI ตัวยุโรปก็ น่าสนใจเช่นเดียวกันคาดการณ์อยู่ที่ 2.2 นะครั้งก่อนอยู่ 2.6 นะครับถ้าออกมา มากกว่า 2.2 เนี่ยหรือมากกว่า 2.6 เนี่ย ก็ ไปในทางเชิงบวกของตัวยุโรปนะครับแต่โอกาสที่ จะลดดอกเบี้ยก็ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็มีตัวเลขตอนนี้มีตัวเลขที่ผ่านมาก็คือตัวเลขของ Core Retail ของตัวค้าปลีกอย่างที่ผมบอกว่าคาดการณ์เนี่ยเขา มันคละกันทั้ง2ตัวนะเดือนต่อเดือนพื้นฐานกับตัวปกติเนี่ย มันหักลบกันไปแล้ว นะครับอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากทีนี้ของคืนนี้ไฮไลท์เลย นะครับอยู่ที่ ตีหนึ่ง นะครับเป็นการคาดการณ์ของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับเราก็จะมีเรื่องของการประชุมนี่แถลงการนโยบายด้วยเพราะฉะนั้นตีหนึ่งคืนนี้นะครับเป็นคืนที่น่าจะสนุกสำหรับใครที่ชอบเทรด นะครับมีเรื่องของการแถลงนโยบาย ของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด ส่วนอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคาดการณ์ว่าจะลดลงที่ 0.25 นะครับ basic point นะครับจาก 5.5 เหลือ 5.25 ก็ลดลง 0.25 เพราะฉะนั้น ลดลงถ้าเซอร์ไพรส์เป็น 5% นี่ สินทรัพย์เสี่ยงอย่างทองคำบิตคอยน์นี่ บินขึ้นต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตามคาดก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับเพราะว่าตลาดน่าจะรับรู้ไปพอสมควรแล้ว แล้วก็ไฮไลท์สำคัญถัดมาก็คือช่วงตีหนึ่งครึ่ง จะเป็นเรื่องของการแถลงข่าวเพิ่มเติมแล้วว่า จะเอายังไงต่อว่าจะลดดอกเบี้ยอีกกี่ครั้งในการประชุมครั้งหน้านะครับ อีกกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับการติดตาม ผลการประชุมของเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ส่วนวันศุกร์มีอะไรเพิ่มเติมไหม ช่วงค่ำก็จะมีเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนะอันโทษทีครับเป็นวันพฤหัส ก็ ใกล้เคียงกันนะครับเหมือนกับสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็ดัชนีภาคการธนาคารกลาง มาเลเซียก็ติดลบลดลงเล็กน้อยนะครับพอสมควรนะคาดการณ์เนี่ยถ้าออกมาใกล้เคียง นี้เนี่ย ก็เป็นในทิศทางที่ดีกับที่ตลาดคาดการณ์นะติดลบเนี่ยเพราะแต่ก่อนเนี่ยติดลบมาหลัก7นะอันนี้คือเหลือแค่ 0.6 ก็คือว่าฟื้นตัวขึ้นนะ ส่วนตัวเลขของการจ้างงาน 232 กับ 230 ก็ใกล้เคียงกันนะกับการคาดการณ์เพราะฉะนั้นตัวเลขไม่ได้ออกจากกันมากอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์มากยกเว้นว่าตัวเลขออกมาสูงมากจริงๆก็อาจจะทำให้สินทรัพย์เสี่ยง ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องได้เพราะว่าตัวเลขนี้ถ้ายิ่งสูงแปลว่าไม่ดีกับเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากให้ลงก็ต้องน้อยกว่านี้พอสมควรนะเพราะตัวเลขกับคาดการณ์มันใกล้เคียงกันไม่ได้ลิฟออกจากกันเยอะ นะครับ แล้วก็มียอดขายบ้านมือสองนะครับ ในส่วนของตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 3.95 ตัวเลขครั้งนี้ครั้งก่อนอยู่ที่ 3.95 ครั้งนี้อยู่ที่ 3.89 คาดการณ์ลดลง นะครับถ้าตัวเลขนี้ลดลงก็ส่งผลกับเศรษฐกิจที่ชะลอตัวด้วยนะครับในภาคของอสังหาเพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้สินทรัพย์เสี่ยง สอดคล้อง กับที่เฟดพูดไปช่วงคืนค่ำของวันนี้ด้วยเนี่ย ราคา ตรงเนี้ย ก็ควรจะน้อยลงด้วยก็คืออาจจะตามคาดหรือต่ำกว่าคาด นะครับมันจะส่งผลถึงความย่ำแย่นะครับแล้วอาจจะมีการส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ยเพิ่ม นะครับ ส่วนของวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็จะมีตัวของ BOJ ด้วยนะครับใครที่สนใจในช่วงเช้านะครับ ตัวดอกเบี้ยของ BOJ คาดการณ์ก็คือคงที่นะ 0.25 เท่าเดิม แต่เรามาดูแถลงการณ์นะว่า ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มหรือเปล่านะครับอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาในตอนนี้ เพราะตอนนี้ทั้งยุโรปทั้ง อเมริกาเนี่ยพยายามที่จะเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วแต่ญี่ปุ่นเพิ่งกลับมาขึ้นนะครับก็อาจจะยังไม่ได้ลดเร็วๆนี้ นะครับ แล้วก็ช่วงค่ำโอเคไม่ได้มีประเด็นอะไรสำคัญแล้วประมาณนี้ สัปดาห์นี้ก็ลองติดตามดูแล้วกัน นะครับคืนนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Bitkub กัน Bitkub ใน Time Frame Month ราคาดูขึ้นมา <coughs> ขออภัยครับดูดีขึ้นมาทีเดียวนะครับจริงๆเรามอง target zone ก็คือโซนตรงนี้ตอนเนี้ยสัญญาณโอกาสลงเนี่ยถ้าเราดูจาก time frame month เนี่ย โอเคแหละยังพอมีเวลานะเหลือเวลาอีกประมาณเท่าไหร่ครับ12 วัน ก็อาจยังลุ้นปิดแดงได้อยู่ แต่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ดูดีไปทาง น้ำหนักของการขึ้นนะตอนเนี้ยแปลว่าโซนตรงเนี้ยน้ำหนักในการลงอาจจะน้อยลงนะเพราะว่าอะไรครับ เหตุผลก็คือไซส์อย่างที่ผมบอกว่าการเทียบ size degree ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่นะเทียบกับก้อนเนี้ย เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนละชุดคลื่นกันผมมองว่าอะไรครับ segment นี้อาจจะจบแล้วกำลังเข้าสู่ cycle ใหม่ อาจจะเห็นการ rebound แรงๆนะครับก็อาจจะสอดคล้องกับธีมดอกเบี้ยที่ลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะลุ้นฟื้นตัวต่อในภาพระยะกลาง นะครับส่วนภาพระยะสั้นเดี๋ยวเราซูมไปดูด้านในกัน อีกทีหนึ่งทีนี้ในส่วนของโครงสร้างราคาอาจจะไม่ได้สนใจนะว่าก่อนหน้าจะเป็นอะไร ให้รู้ว่าตรงนี้คือ segment ที่ 1 ตอนนี้เราอยู่ segment ที่2ซึ่งอาจจะเป็นโครงสร้าง sideway ในภาพใหญ่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเรากำลังตามเทรนขานี้อยู่นะครับตรงนี้ก็คือ1 segment ซึ่งตรงนี้อาจจะจบแล้ว ถ้าจบก็ถ้ามันฟอร์มตัวครบ loop degree ตรงนี้ถ้าเป็นแค่ A B C ก็ลุ้นขึ้น cycle ใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเป็น triangle ก็อาจจะมีขา D ขา E ก่อนแล้วค่อยค่อยขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นค่อยๆตามไปทีละชุด ตอนนี้เราตามขานี้อยู่จุดเริ่มต้นของชุดนี้ก็คือ 120 จนถึงเท่าไหร่ครับ 42 เดี๋ยวเรา drop ไปดู time frame week ครับ ตอนนี้เห็นราคาของ time frame month เนี่ยมีการแยกท่อนก็คือ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment กำลังลุ้นลง segment ที่ 5 ถามว่าเป็นไปได้อยู่ไหมไอเดียที่ 1 ก็คือยังเป็นไปได้อยู่นะครับ 4 ลง segment ที่ 5 นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น non ก็ได้นะ เพราะดูด้วยสายตามันไม่น่าจะใช่ impulse นะครับ ไม่น่าจะใช่ impulse ลองเช็คดูครับมีคลื่นขยายไหมตอนนี้ไม่ได้มีคลื่นขยายนะ แล้วติด 61.8% ด้วย แปลว่าอะไรครับ มันมีโอกาสเป็นชุดเดียวกันได้อยู่ เพราะฉะนั้นมันเป็นเคสของ diagonal ก็ได้ในไอเดียที่ 1 กับเคสที่ 2 ก็คือเป็น poly เป็น poly ในที่นี้คืออาจจะเป็น 1 หรือ A ตรงนี้ แล้วตรงนี้อาจจะเป็น 2 หรือ B แปลว่าตรงนี้เป็นแค่ poly ของคลื่นย่อยของคลื่นปรับนี้ก็คือ A B C เตรียมลง 3 อันนี้คือลงแรงโหดกว่าเคสที่ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น 2 หรือ B ที่จะเตรียมลง 3 หรือ C เนี่ย อันนี้ลงค่อนข้างแรง อันนี้ต้องระมัดระวัง ส่วนเคสที่ 3 นะครับ ก็เป็นเคสที่มองว่าจบไปเรียบร้อยแล้ว เตรียมขึ้นต่อ อันนี้อาจจะจบขา A ขา B ขา C อาจจะเตรียมขึ้นขา D หรือการขึ้น cycle ใหม่ก็แล้วแต่ 3 หรือ D นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขของเคสที่ 3 ซึ่งส่วนตัวเนี่ยตอนนี้อาจจะให้น้ำหนักของเคสที่ 3 มากที่สุดนะครับ กับเคสที่ 1 รองลงมา แล้วเคสที่ 2 รองลงไปอีกตามลำดับ แต่ว่าเคสที่ 2 เนี่ยน้อยสุดนะครับทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตามดูชุดนี้ว่าจะค่าเงื่อนไขของ segment ที่ 4 เพื่อลง segment ที่ 5 ได้ไหมนะครับ เพื่อแปลงไปเข้าสู่ 3 หรือ D เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีควรเห็นราคายืนกลับมายืนเหนือในโซน 38.2 ของทางชุดนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะเป็นสัญญาณที่ดี ก็คือ 72 โดยประมาณ ถ้าไม่ถึงระวังยังอยู่ใน segment ที่ 4 ได้อยู่นะครับ เพราะยังมีเวลาคืนนี้อยู่ แต่มันอาจจะไม่สอดคล้องกับเฟดนะครับในเรื่องของการลดดอกเบี้ย ถ้าลดอาจจะ support ในการขึ้นมากกว่านะครับเพราะเราไล่ดูชุดนี้ต่อใน time frame week ในส่วนของ time frame week ตรงเนี้ยกลุ่มก้อนแท่งค่อนข้างชัดเจนอย่างที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสเป็นคนละชุดกัน ตรงนี้อาจจะจบไปแล้วก็คือ1 segment 2 segment 3 segment ตอนนี้อาจจะเป็น segment ที่4นะครับใครจะตาม segment ที่ 4 ก็ได้ไม่ผิดนะครับเดี๋ยวมาว่ากัน ก็เหรียญลง segment ที่ 5 หมายความว่าไงครับ ภาพระยะสั้นเนี่ยถ้าเป็นเคสที่1 rebound 2ลง3เด้ง4เนี่ยก็คือเดี๋ยวลงต่อนะครับส่วนเคสในการขึ้น cycle ใหม่เคสสีฟ้าถ้าตรงนี้จบ อาจจะเป็นขา A ขา B ขา C จบไปแล้วเตรียมขึ้น cycle ใหม่ไม่ว่าจะเป็น 1 หรือ A เนี่ย ก็อาจจะมีการขึ้นมาเป็น segment ที่ 1 segment ที่ 2 segment ที่ 3 segment ที่ 4 ก็คือครบ loop แรกเนี่ยอันหนึ่งย่อยเนี่ยอาจจะมีการพัก 2 หรือ B เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราตามชุดนี้ดีๆแล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีว่ามันจะย่อเป็นเคสสีฟ้าหรือเคสสีชมพู แต่เคสสีชมพูไม่ควรลีลานะควรจะจบในสัปดาห์นี้หรือไม่กี่วันนี้ควรจะเห็นในแรงขายมาได้แล้ว ถ้าไม่เห็นน้ำหนักจะเป็นเคสสีฟ้ามากกว่าคือ เป็นการขึ้น cycle ใหม่นะครับขออภัย ทีนี้ตอนนี้เราตามชุดนี้ก่อนทีนี้ไม่เห็นแล้ว segment ที่ 1 segment ที่ 2ตอนนี้เราอยู่ใน segment ที่ 3วัดคร่าวๆก่อนครับ ตอนนี้ segment ที่ 3ยาวเท่าไหร่แล้ว ยาวประมาณ 161.8% ติดแบบทิ้งไส้นะน้ำหนักตอนนี้ก็มันเป็น non ได้อยู่นะ เป็น impulse อาจจะยังน้อยหน่อยเพราะว่า ราคาไปไม่ถึง ผมวัดตัวชุดนี้ก่อน มันราคาไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นติดที่ประมาณ 138.2 นะครับ 138.2 ก็เป็น 3x จบไวได้ก็พอลุ้น impulse ได้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็น impulse ที่สวยมากเพราะฉะนั้น โอเคตอนนี้ขอบเขตของชุดที่ rebound ชุดนี้ไม่ว่าจะเป็น 4 นะครับหรือการขึ้นของ 1 หรือ A cycle ใหม่เนี่ยไอ้ตรงชุดสีฟ้าเนี่ยเราเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยมี 1 หรือ A segment ที่ 1 2 หรือ B segment ที่ 2 3 หรือ C segment ที่ 3เนี่ยตอนนี้ 3 หรือ C ค่อนข้างชัดนะว่าใช้คำว่ามีโอกาสจบนะครับตอนนี้ไซส์เริ่มมีความใหญ่ถ้าจบเนี่ยเราอาจจะลุ้น 4 หรือ X ในชุดสีฟ้าได้เพื่อลุ้นที่จะ buy ขึ้นต่อเพื่อลุ้นขาที่ 5 หรือขาที่ A นะครับเพราะฉะนั้นแต่ตรงนี้ราคายังไม่ได้มีแรงซื้อ ชัดเจนนะบวกกับ โครงสร้างเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นชุดเดียวกันนะก็อาจจะ sideway ใกล้เคียงกันชุดนี้เพราะฉะนั้น อาจจะกลับมาเข้าสู่ loop ของโครงสร้าง sideway อีกสักรอบหนึ่ง นะครับแต่ถ้าชุดนี้ยังย่อมาแค่นี้แล้วมีการกลับขึ้นต่อเลยแปลว่า3หรือ4อาจจะยังไม่จบ เพราะถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะว่าตรงเนี้ยราคามันก็ไม่ได้ใหญ่กว่าชัดเจนนะแต่แอบสังเกตนิดนึงว่าชุดเนี้ย ตรงชุดเนี้ยก็คือไซส์เนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วนะถ้าเทียบกับ ไซส์ของชุดเนี่ย ผมมองว่าใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นน้ำหนักของ4หรือ X เนี่ยจะมีค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยจะฟันธงหรือตามเคสนี้มากกว่า3หรือ4ที่ยังไม่จบ แต่ว่าถ้าย่อลงมา น่าสนใจยังหาจังหวะเล่นรอบซื้อได้อยู่แต่ว่าต้องระวังด้วยนะเพราะว่าตรงนี้มันถ้าเป็นแค่ขา C หรือเป็นแค่4แค่4ภูจบเนี่ยมันลงขา5เนี่ยขา buy ต้องระวังนะเพราะมันอาจจะเด้งลงต่อหรือลงแรงๆได้เพราะภาพขาลงยังสามารถลุ้นได้อยู่ยังไม่ได้ทำลายเคสของ 4 หรือ A นะครับตอนนี้เรามาดูชุดที่ย่อชุดนี้ตอนนี้คือย่อเป็น1 segment กำลัง rebound segment ที่2นะครับของขาแรกตรงนี้ ซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ย อาจจะเป็นแค่ขา A ที่อาจจะยังไม่จบนะ อาจจะลุ้นขึ้นขา B อยู่ นะครับ ทีนี้เรา drop มาดู time frame 4 ชั่วโมง drop มาดู 4 ชั่วโมงโครงสร้างของราคา ผมมองว่าตรงเนี้ย อาจจะเป็นขา A แรกของ segment ที่ 4 นะหรือ X นะครับตรงนี้อาจจะเป็น A แรกนะครับของอะไรครับ เคสสีชมพูก็คือ 4 หรือ X ซึ่งขา A แรกตอนนี้กำลังอยู่ใน segment ที่ 1 นะครับในเคสสีดำก็คือมันอาจจะอยู่ใน 1 หรือ A ตรงชุดนี้ 1 A ชุดนี้ ซึ่งกำลัง rebound 2 หรือ B นะครับถ้า rebound ไม่ดี นะครับส่วนตัวมองว่ามีโอกาสอาจจะเห็นในการย่อหรือพักตัวมาใกล้ๆ low นี้ได้ก็คือขา C หรือขา 3 นะครับเพื่อให้จบ A ตรงนี้แต่ถ้าขณะเดียวกันถ้าย่อยกตัวได้อาจจะเข้าสู่ confirm ว่า A อาจจะจบตรงนี้ไปแล้ว ตรงนี้เข้าสู่เคสของขา B แต่ส่วนตัวยังมองว่าเป็นเคสนี้อยู่ นะครับก็คืออาจจะเป็นการเด้ง เพื่อลองต่อหาขา 3 หรือ 4 ในภาพระยะสั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ดูตรงชุดนี้ต่อ ตรงชุดนี้เราเห็นราคามี1 segment 2 segment 3 segment แต่ตรงนี้เริ่มมีความใหญ่นะ ก็ถ้ามีแรงขายหลุดต่ำกว่าโซนนี้ ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่อาจจะย่อหรือพักตัวลงต่อ ครับถ้าย่อหรือพักตัวลงต่อ ในเบื้องต้นนะครับ ถ้าจะเป็นเคสของขา C ตรงชุดนี้ นะครับ ที่เป็นอันนี้คือขา 4 หรือ x ถูกไหมครับ 4 หรือ x ครับตรงนี้ก็คือ ขา 1 หรือ A ตรงนี้คือ 2 หรือ B ถ้า 2 หรือ B จบเนี่ย ตรงนี้อาจจะลงขา 3 หรือ C ถ้าลงขา 3 หรือ C ตรงนี้อาจจะเป็นขาแรก ซึ่งอาจจะเป็นเคสนอนก็คือ A B C อาจจะลุ้น X อาจจะดีไม่ถึงนี้ก็ได้ แล้วก็ลง A B C ชุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นแนวรับที่ลุ้นเร่งได้ แต่ถ้าโชคดีนะมันเป็นการกลับตัวในภาพใหญ่ของขา A ที่จบ ถ้าเข้าสู่ B ก็อาจจะดีดเป็นแบบเคสสีส้มได้ นะครับ แต่ให้มาระวังอาจจะเป็นแบบ เคสสีน้ำตาลก็คือเนี่ยลงต่อตามเส้นสีฟ้าตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นขา buy ก็รออยู่ตรงโซนนี้ แต่ระวังการเด้งลงต่อนะก็คือแนวรับแรกอยู่ที่ประมาณ 56.24 57.23 นะครับแนวรับถัดมาจะอยู่ที่ 51.66 แล้วก็ 53.47 นะครับ ส่วนโซนแนวต้าน แนวราคาขึ้นไปตรงนี้ไม่ผ่านก็มีโอกาสย่อได้คือ 62.57 แล้วก็ 64 นะครับแล้วก็แนวต้านถัดมาจะอยู่ที่ 65 แล้วก็ 67 นะครับ โดยประมาณ นั้นกรอบในการเทรดถ้าบวกกับรอบ Sto ตอนนี้เพิ่มเติมด้วย ถ้ายังไม่ผ่านตรงนี้อาจจะเห็นการย่อหรือพักตัวมาใกล้ๆกับโซนสีเขียวหรือโซนสีน้ำตาลได้ ถ้าไม่เบรกแนวนี้นะ แต่ชุดนี้ส่วนตัวนะถ้าดูหน้างานถ้ามันเล่นขา short ได้ผมมองว่าตรงนี้ก็ลุ้นอาจจะย่อได้สักรอบหนึ่งสั้นๆถ้าโชคดีก็ ย่อแรงแต่ถ้าโชคร้ายก็ระวังเคสสีส้ม เพื่อย่อแล้วไปต่อ นะครับส่วนขา buy ถ้าย่อยก low ได้ ผมมองว่าตรงนี้ก็พอมีลุ้นได้อยู่แต่ระวังเพื่อเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับนี่ก็ลองไปวางแผนต่อดูดีๆ นะครับว่าตอนนี้ cycle ของราคาเราตามจุดคลื่นอะไรอยู่ก็คือภาพใหญ่คือ4หรือ x นะครับตัวนี้คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3เนี่ยกำลังอยู่ใน segment ที่4ซึ่ง segment ที่4ในเคสสีฟ้าเนี่ยกำลังอยู่ในอาจจะเป็นขา A แรก อาจจะเป็น A หรือ B เพื่อลง C ตรงนี้ ประมาณนี้ครับแผนของตัว Bitkub หวังว่าคลิปนี้ จะพอเป็นมุมมองแล้วก็ ไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้อยู่ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดของนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก